สวัสดีครับ พบกับผมช่างต้อมสกลคนบ่อึดเวียกนะครับ มื้อนี้ก็มาขัดพระใหญ่นะครับ ขัดและฉาบแต่งสีนะครับ อันดับแรกก็ทำการติดตั้งลิฟต์ครับ โดยทีมงานนะครับ ลิฟต์ก็เป็นลิฟต์เก่าๆ นี่แหละครับ แล้วเราก็ใช้การดึงลิฟต์นะครับ ส่งนั่งร้านขึ้นไปนะครับ ส่วนฐานพระก็สูงประมาณ 10 กว่าเมตรนี่แหละครับ ประมาณ 11-12 เมตร ส่วนด้านหน้าพระก็เป็นศาลาเสียงทองนะครับ กำลังสร้างเหมือนกันนะครับ สร้างพร้อมกันนะครับ ตอนนี้กำลังมุงกระเบื้อง ส่วนพระใหญ่ก็กำลังจะตกแต่งนะครับ โดยการฉาบนะครับ ส่วนวัดนี้นะครับ อยู่อำเภอคำตากล้านะครับ วัดไตรสิกขาธารามรตารามนะครับ เป็นวัดที่พระอาจารย์สมภพก่อตั้งขึ้นครับ โดยการนำดินขึ้นมาถมเป็นภูเขานะครับ
แล้วพระอาจารย์ก็ทำการหล่อองค์พระขึ้นนะครับ
ขนาดของหน้าตักนะครับ 11 เมตรนะครับ โดยคร่าวๆ นะครับ
ก่อนที่ช่างจะทำการติดตั้งหรือการขัดพระนะครับ ก็ทำการจุดธูปขอขมาเพิ่นก่อนนะครับ เพื่อให้เป็นสิริมงคลแก่เจ้าของแล้วก็ทีมงานช่างนำกันนะครับ ที่มา ก่อนที่ช่างจะได้ทำการฉาบนะครับ ก็ติดตั้งนั่งร้านขึ้นก่อนนะครับ
โดยทีมงานนะครับ ช่างต้อมสกลคนบ่อึดเวียกนะครับ มื้อนี้ก็ได้มาทำงานไกลนะครับ อยู่คำตากล้า เริ่มการติดตั้งนั่งร้านก็อยู่ประมาณ 3 มื้อนะครับ เพื่อจะติดตั้งแล้วนะครับ ทำการยึดการล็อก ติดตั้งนั่งร้านประมาณนั่งร้านเจ็ดชั้นนะครับ ทำการล็อกนั่งร้านเจ็ดชั้น เพื่อจะขึ้นไป ขัดและฉาบองค์พระนะครับ
7 ชั้นนี่อยู่แค่เขตไหล่พระนะครับ
อันนี้ก็เป็นทัศนียภาพ รอบข้าง ภูเขานะครับ ตุงควารีนะครับ ของพระอาจารย์สมภพนะครับ ส่วนภูเขาที่ พระอาจารย์ถมมาในอยู่ประมาณ 22 เมตรนะครับ ความสูงจากพื้น ขึ้นมาเป็นภูเขา 22 เมตร
เพื่อพระอาจารย์ สิได้ทำศาลาเสียงทองกับ พระพุทธรูปนะครับ เพื่อจะให้แล้วเสร็จพร้อมกันนะครับ
จากที่ได้ทำนั่งร้านเสร็จนะครับ เราก็มาตรวจเบิ่งเนื้องานนะครับ ว่าจะได้ ฉาบปูน แบบใดนะครับ เราจะใช้ หินเจียนะครับ เป็นการขัด ระหว่างรอยต่อนะครับ รอยต่อของบล็อกพิมพ์ ส่วนด้านหลังของศาลาเชียงทองก็จะเห็นเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นเป็นศาลาแล้วก็เป็นสระน้ำข้างหน้านะครับ
ที่พระอาจารย์ ขุดมาถมเป็นภูเขานะครับ
จากนั้นเราก็มาทำการ ฉาบนะครับ ฉาบบางๆนะครับ โดยนำปูน กาวก้อนนะครับ แล้วก็ ใช้ปูนผสมสำเร็จนะครับ มา ทำการฉาบนะครับ
โดยการฉาบเราก็เริ่มจาก เกตนะครับลงมาครับ ฉาบเกต ลงมาเรื่อยๆ แล้วก็ที่เห็นสูงขนาดนี้นะครับ อย่าลืมใส่เซฟตี้นะครับ ความสูงอยู่ที่ 20 เมตรนะครับ จากเกตลงไปนะครับ แล้วเราก็นำปูนนะครับ มาปิด เกศานะครับหรือว่าก้นหอยนะครับ ปิด เพื่อบ่ให้น้ำมันซึมเข้าไปนะครับ ปิดแล้วก็ทำการปั้นฉาบนะครับ โดย ทีมงานของช่างต้อมสกลคนบ่อึดเวียกนะครับ อันนี้เนื้องานที่ยังบ่ได้ทำการปิดนะครับ แล้วหลังจากที่เราฉาบแล้วนะครับ ฉาบแล้วก็ ใช้แปรงนะครับขัดลงแล้วก็เอาฟองน้ำนะครับ มาปั้นนะครับ มาปั้นแล้วก็ใช้แปรงปัดนะครับ ปัดทำความสะอาดนะครับ จากนั้นก็มาทำการเริ่มฉาบหูนะครับ ฉาบใบหูของพระนะครับ ใบหูนี่ความสูงอยู่ประมาณ 2 เมตรนะครับ ความสูง ความกว้างอยู่ที่ 70 เซนนะครับ โดยประมาณนะครับ เราจะเริ่มฉาบสองข้างพร้อมกันนะครับ เพื่อวัดระดับนะครับ เพื่อให้ใบหูสองฝั่งเท่ากันนะครับ จากที่ฉาบหูแล้วก็ทำการฉาบหน้านะครับ ฉาบหน้าแต่งคิ้ว แต่งคิ้ว แต่งตานะครับ แต่งคิ้ว แต่งตา ส่วนตาพระ เราก็นำเทปกาวนะครับ เทปกาวมาปิดไว้นะครับ เพื่อบ่ให้มันเปื้อน มันจะได้บ่ทำความสะอาดยากนะครับ หลังจากที่ฉาบหน้าแล้วก็จะเห็นเป็นหน้าพระสีดำๆนี่เป็นสีปูนยังบ่แห้งนะครับ แล้วก็ทำการฉาบหน้าฉาบคอลงมาเรื่อยๆนะครับ ฉาบลงมาเป็นชั้นเป็นชั้นนะครับ ส่วนการติดตั้งนั่งร้านนี่ ถ้าเป็นมือใหม่นะ ขอให้ตั้งนั่งร้านออกให้ห่างจากองค์พระประมาณสัก 40-50 เซนนะครับ อันนี้ก็เป็นพระอาจารย์สมภพนะครับ มาตรวจงานครับ เช้ากลางวันเย็นนะครับ มื้อใดที่พระอาจารย์บ่ได้ไปติดกิจนิมนต์ไสก็จะมาทุกเช้าและกลางวันและก็เย็นนะครับ แล้วก็ตอนนี้นายช่างใหญ่กำลังจะตกแต่งปากใหม่นะครับ เพื่อจะทำให้เพิ่นยิ้มแย้มนะครับ โดยการสกัดจมูกนะครับ จมูกแล้วก็สกัดปากนะครับ และส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็ทำการฉาบไหล่นะครับ ฉาบไหล่ไป ส่วนช่างใหญ่ก็ทำการฉาบนะครับ แปะริมฝีปากนะครับ ตกแต่งเพื่อจะให้พระเพิ่นยิ้มแย้มนะครับ ส่วนอีกทางหนึ่งก็ทำการฉาบผ้านะครับ ผ้าสังฆานะครับ ทำการฉาบ หลังจากที่นายช่างฉาบแล้วก็จะได้ประมาณนี้แหละครับ ทำปาก ทำจมูกนะครับ จากนั้นก็ลงมาส่องเบิ่งด้านล่างนะครับ อาจจะมองบ่เห็นชัดปานใดนะครับ เพราะว่านั่งร้านหลายนะครับ นั่งร้านมันหลายก็เลยเบิ่งบ่ออกปานใดนะครับ รอตอนขัดลงสีพู้นแหล้วเนาะครับเนาะ หลังจากที่ปูนแห้งก็จะมองเห็นเพิ่นเป็นยิ้มแย้มแล้วนะครับ จักหน่อยเนาะครับเนาะ ส่วนทางขึ้นพระองค์นี้นะครับ มันจะเป็นบันไดขึ้นด้านหลังนะครับ บันไดวนนะครับ ขึ้นด้านหลัง ตอนที่ช่างถ่ายนี่ก็ยังบ่แล้วปานใดเนาะครับ เพื่อเดินขึ้นไปก็เมื่อยเติบหนึ่งล่ะครับ ส่วนด้านหลังลิฟต์นี้ใช้สองตัวนะครับ ตัวหนึ่งอยู่ข้างล่าง ตัวนี้ก็เพื่อส่งของขึ้นไป ส่วนมือกล้องก็ถ่ายบ่ได้นิ่งหรอกครับพี่น้อง ถ่ายไปถ่ายมาอยู่นี่แหละครับ มาเริ่มการฉาบด้านหลังนะครับ ฉาบเป็นทีละชั้นนะครับ เพราะว่าพระองค์ใหญ่นะครับ ชั้นหนึ่งก็อยู่ประมาณ 3 มื้อครับแล้ว รอบองค์พระ จากด้านหลังแล้วก็มาฉาบด้านหน้านะครับต่อ เพื่อจะได้แต่ละชั้นนะครับ ส่วนช่างปั้นก็ปั้นนะครับ ปั้นไปปั้นมาจนตะเข็บรอยต่อมันเท่ากันพู้นล่ะครับ เพื่อจะฉาบได้แต่ละชั้นนะครับ ตอนนี้ก็มาทำการแต่งชายผ้านะครับ ชายผ้ากับฉาบขานะครับ ฉาบขาเป็นชั้นเป็นชั้น ส่วนด้านหน้าก็ทำชายผ้าคือกันครับ เพื่อจะได้แต่ละอย่างเนาะครับเนาะ ส่วนมีไผสนใจอยากจ้างช่างไปฉาบพระนะครับ ก็ติดต่อมาได้เด้อครับ เบอร์โทร 087-775-3463 นะครับ ช่างต้อมสกล คนบ่อึดเวียกนะครับ ถ้าสนใจอยากให้ไปฉาบพระนะครับ ฉาบพระหรือขัดพระนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ ส่วนปั้นพระก็รับอยู่เด้อครับ ตั้งแต่หน้าตัก 1 เมตรขึ้นไปนะครับ รับได้แล้วก็ติดต่องานได้นะครับ รูปเหมือนก็รับเหมือนกันนะครับ ถ้ามีคนสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ โดยทีมงานช่างต้อมสกล คนบ่อึดเวียกเด้อครับ วัดนี้เป็นวัดไตรสิกขาธารามมะละตารามนะครับ อยู่อำเภอคำตากล้านะครับ มาซอยพระอาจารย์สมภพสร้างศาลาเสียงทองกับพระใหญ่นะครับ เพื่อทำการตกแต่งให้สวยงามนะครับ ตอนนี้ช่างก็ทำการฉาบปูนกาวนะครับ หน้าแรกจะเป็นปูนกาวนะครับ เฮาก็ทำการรีดบางๆ นะครับ เพื่อให้มันติดกับเนื้อปูนเก่านะครับ หลังจากนั้นก็เฮาใช้ปูนผสมสำเร็จมาฉาบทับเลยนะครับ ตอนที่ปูนกาวยังบ่แห้งนี่แหละครับ มันจะทำการติดกันได้ดีนะครับ บ่ร่อน บ่ก้อน บ่หยังนะครับ ทีมงานช่างก็ทำการปั้นไปนะครับ ปั้นไปพร้อม คุยกันไปพร้อม ครับ ถ้าท่านใดสนใจอยากทำการฉาบพระขัดพระนะครับ โดยทีมงานช่างต้อมสกลคนบ่อึดเวียกก็โทรมาได้เด้อครับเด้อ ตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี่นะครับ เพราะว่ามีอะไรก็โทรมาสอบถามได้นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อจะได้เบิ่งคลิปการลงสี ทำสีขัดสีพระนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังกับทีมงานช่างต้อมสกลคนบ่อึดเวียกเด้อครับ ขอบคุณครับ